สวัสดีครับ ศุกร์ที่ หก ธันวาคมนะครับพี่น้องจากคอมเมนต์พี่น้องชาวใต้ท่านนี้ก็ มีความคิดเห็นแบบนี้ตามมาอีกมากมายหลายท่านนะฮะ อ่านแล้วผมก็เข้าใจฮะแล้วก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับซึ่งปกติเราทราบกันดีนะฮะในช่วงนี้เป็นหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้องและด้วยจากฤดูการแวดล้อมโดยทั่วไป จึงทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ส่วนใหญ่นั้นสนใจสภาพอากาศน้อยลงกว่าเดิมมากก็เป็นปกตินะฮะในทุกปีโดยผมก็อาศัยเน้นเตือนสภาพอากาศที่สำคัญให้ทราบ เป็นระยะระยะนั่นเอง ผมจึงใช้เวลาที่เหลือนี้หันไปรับงานอื่นนะฮะนอกเหนือเพิ่มขึ้นเอาไว้ใช้นั่นเองครับพี่น้องเอาเป็นว่าจากคอมเมนต์พี่น้องที่เข้ามาด้วยความสัมพันธ์ผสมความเกรงใจนะผมรับปากจะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้น ถี่ขึ้นกว่านี้นะฮะ แต่ก็อาจจะไม่ทุกวันนะครับพี่น้องแต่รับรองว่าไม่ขาดหายไปเกินสามวันขึ้นไปเหมือนที่ผ่านมาครับ และทั้งนี้ด้วย เอฟ ซี ของช่องนี้ส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจในบริบทที่มาที่ไปของอากาศนะฮะที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะด้วยทักษะ คลิปต่อไปนี้เราก็จะเน้นผลพยากรณ์เป็นหลักนะครับพี่น้องทั้งระยะยาวและระยะสั้นโดยผมอธิบายเล่าความเป็นไปประกอบเพิ่มเพียงเล็กน้อยนะฮะเพื่อความกระชับนั่นเอง และจากภาพที่พี่น้องเห็นกันอยู่นะฮะตั้งแต่ต้นคลิปก็เป็นโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะซึ่งตั้งแต่วันนี้ไป อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เขาก็ปรับนะครับพี่น้องปรับโมเดลระยะกลางโดยการขยายวันเพิ่มนะฮะ ขยายวันหรือขยายผลพยากรณ์ให้ยาวขึ้นจากเดิม แปด วันนะฮะระยะกลางก็เป็น สิบสาม วัน โดยทั้งนี้ครั้งนี้ครั้งแรกเราก็รันกันในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเลยทีเดียวทุกท่านดูแนวโน้มภาพรวมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเราก่อนนะครับพี่น้อง นั่นก็คือพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนนะฮะ ซึ่งทั้งนี้ก็เป็นคำตอบของพี่น้องเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์พื้นที่ใต้ตอนบนและก็จังหวัดมหาสารคามอีสานนะฮะที่กรุณาถามกันเข้ามาเรื่องของฝนนะครับพี่น้อง ฝนเข้ามาด้วยว่าจะมีฝนมาให้ดินเปียกบ้างไหมนะครับทางตอนบนต้นไม้เหี่ยวแล้ว โดยเราจะเห็นนะครับพี่น้องในแบบจำลองว่าในวันที่ เจ็ด และ แปด คือวันพรุ่งนี้และมะรืนนั้นคาดหมายให้บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนนะฮะอย่างสองจังหวัดก็คือพี่น้องที่ถามเข้ามาและเพชรบุรีประจวบอาจจะมีฝนได้นะฮะเล็กน้อยนะครับพี่น้อง จากการเคลื่อนลงมาของมวลอากาศเย็นชุดใหม่นะฮะชุดระลอกใหม่กำลังปานกลางทำให้เกิดแนวสอบของลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นนะฮะตามลูกศรสีแดงพี่น้องเห็นไหมครับ ถัดไปนะครับพี่น้องในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมพี่น้องจะเห็นโมเดลหรือแบบจำลองนะฮะคาดหมายให้มีฝนฟ้าคะนองตกเพิ่มนะฮะเพิ่มขึ้นจากเดิมไปอีกในพื้นที่อีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกภาคกลางและก็ภาคใต้ตอนบนเห็นไหมครับโดยปัจจัยตัวแปรที่มีอิทธิพลหลักๆนะฮะ ที่ทำให้เกิดฝนนั้นก็คือในช่วงนี้นะฮะก็คือตามภาพให้พี่น้องมอง ก็มีการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะฮะก็อยู่แล้วแถวแถวเหนือเกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซียนะฮะ ประกอบกับลมระดับบนนะฮะซึ่งพัดนะฮะลมระดับบนลมห้าร้อยเนี่ยฮะก็ก็พัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับพี่น้องแรงขึ้นจึงมีเกิดการเหนี่ยวนำความชื้นนะฮะ ความชื้นเข้าไปปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนด้วยให้เกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้นั่นเองครับตามลูกศรสีเหลืองที่พี่น้องเห็นอยู่ และในขณะเดียวกันนะฮะช่วงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปก็มีการแผ่ไหลลงมาของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งนะครับพี่น้อง เข้าปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเช่นกันจึงทำให้การยกตัวของฝนมันก็กระจายไม่ทั่วถูกไหมครับ กระจายไม่ทั่วเกิดได้เฉพาะในพื้นที่ด้านล่างอย่างอีสานล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะฮะ พื้นที่ก็บริเวณในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยครับพี่น้องดังนั้นพี่น้องพื้นที่ดังกล่าวนะฮะที่บอกก็เตรียมตั้งรับฝนนอกฤดูกันนะฮะในช่วงนี้ครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ก็อย่างที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นแหละครับวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ขึ้นไปจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยกำลังแรงนะฮะกำลังแรงขึ้นนั่นเองนะครับก็เพราะว่ามวลอากาศเย็นมันลงมาถูกไหมครับ โดยฝนจะลดลงไปนะฮะในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับจากนั้นในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พี่น้องภาคใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะฮะก็ตั้งรับนะครับวางแผนตั้งรับฝนจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นและประกอบกับ การขยับเคลื่อนนะฮะเข้ามาใกล้นะฮะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศมาเลเซียนะฮะ ทำให้วงสวิงของหย่อมเนี่ยครับตวัดขึ้นไปสอบกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองพี่น้องเห็นไหมครับตามลูกศรสีแดงซึ่งด้วยอิทธิพลสองแรงบวกดังกล่าวก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้แนวรับลมด้านอ่าวไทยฮะ ก็อย่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงเนี่ยฮะสามจังหวัดหลักๆที่เห็นในโมเดลนะครับพี่น้องก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นะฮะ พี่น้องปักใต้ในพื้นที่นี้ก็เตรียมตัวรับมือกันนะฮะในวันที่ สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไปครับ สำหรับลักษณะอากาศในวันนี้นะครับพี่น้องหกธันวาคมจากแนวการพัดของกระแสลมมรสุมใกล้ผิวพื้นเก้าร้อยยี่สิบห้าเฮกโตปาสคาลนะฮะ เราก็จะเห็นว่าทางตอนบนนะฮะทางตอนบน นะพื้นที่ทางตอนบนของไทยนะมวลอากาศเย็นก็เริ่มถอยไปแล้วนะครับพี่น้องเห็นเหลือไว้แต่ไอโซบาร์เกณฑ์กดสูงเส้น หนึ่งพันสิบสอง ทำให้ในวันนี้กระแสลม ก็เริ่มเอียงนะฮะเอียงพัดเป็นทิศตะวันออกมากขึ้นนะฮะโดยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะฮะอ่อนลงนะครับลมไหลผ่านปกคลุมในทุกภาค โดยพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยนั้นนะฮะในวันนี้ยังมีลมส่วนหนึ่งนะฮะที่มีความชื้นจากขอบไซโคลนิกของหย่อมความกดอากาศต่ำเข้า ปกคลุมด้วยนะฮะตามลูกศรสีแดงเห็นไหมครับ ในขณะที่ทรงการพัดของกระแสลมระดับบนนะฮะพัดเป็นทิศตะวันออกปกคลุมในทุกภาคของประเทศไทยด้วยกำลังอ่อนทางตอนบนและกำลังปานกลางในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ แนวการพัดของลมระดับบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลือง ดังนั้นนะครับพี่น้องเมื่อการเคลื่อนของมวลอากาศเย็นและการพัดของกระแสลมคู่ขนานที่มีผลต่อสภาวะอากาศของบ้านเราเป็นลักษณะเช่นนี้นะฮะ ก็จะทำให้ในวันนี้ตอนบนฝนไม่มีตามปกตินะครับ ลดลงน้อยลงไปวันนี้ก็ไม่มีตามปกติฮะจากกระแสลมที่กำลังอ่อนลงโดยทั่วไปนะฮะ และฝนจะยังคงตกต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนเข้าไปปกคลุมประเทศมาเลเซียนั่นเอง และจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสมนะฮะไม่ใช่สะสมนะฮะฝน ก็คือโมเดลพาความร้อนเนี่ยครับปริมาณฝน ฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับพี่น้อง หกธันวาคมนะฮะไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ เจ็ดธันวาคม ก็ดูโมเดลโดยรวมแล้วทางตอนบนวันนี้ก็น่าจะ ไร้ฝนนะครับไร้ฝนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องฉะนั้นพี่น้องทางตอนบนเราก็ไปดูคาดหมายอุณหภูมิกันแทนก็แล้วกันนะครับวันนี้ โดยพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นนะครับช่วงเช้าเฉลี่ยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะฮะ สูงสุดบ่าย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสก็เหงื่อออกนะครับ <laughs> แบบนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศเย็นนะฮะช่วงเช้าเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับช่วงบ่ายอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สำหรับพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกฮะอากาศเย็นเป็นบางแห่งเหมือนเดิมนะครับอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส บ่ายก็ร้อนเลยนะครับร้อนเลยนะครับพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเมืองหลวงนะครับสำหรับสองภาคนี้ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพนะฮะพี่น้องเมืองหลวง สามสิบห้า องศาเห็นไหมครับ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะฮะบ่ายสองบ่ายหนึ่งเนี่ยครับ พื้นที่ภาคใต้ฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะฮะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสแล้วก็มีภาคใต้ตอนบนนะฮะที่เห็นเห็นก็คือชุมพรนะครับ ในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านวันนี้อากาศเย็นถึงหนาวนะฮะช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณลาวตอนบน สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสและลาวตอนใต้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ไปดูคลื่นลมกันนะครับพี่น้องคลื่นลมในทะเล วันนี้นะครับฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันคลื่นไม่สูงนะครับไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ